คนที่มีความรัก คนที่มองตาแล้วก็เข้าใจ คนที่พร้อมก้าวเผชิญ ไม่ว่าร้ายดีแค่ไหน ขอ เป็นของล้านคนบนโลกแห่งนี้ ให้มีสักคนที่ฉันเฝ้ารอคอยมานานในจินตนาการ ใครคนที่รักฉันอย่างนี้โปรดเธอฟังช่วยทำเรื่องจริงให้เป็นดังฝัน ส่งใครคนนั้นลงมา ก่อนที่จะตายไปพร้อมความเดียวดาย ขอให้ใครคนนั้นมีจริงสักที เอากรี๊ดหน่อยได้ไหม ลืมตาจากตอนเช้า โลกดูเทาๆไม่เคยเปลี่ยนสี คือการรอคอยที่ดูเลือนลาง และอยู่กับฝันที่มี ขอ ให้พันล้านคนบนโลกแห่งนี้ มีสักคนที่ฉันเฝ้ารอคอยมานานในจินตนาการ ใครคนที่รักฉันอย่างนี้โปรดเธอฟังช่วยทำเรื่องจริงให้เป็นดังฝัน ส่งใครคนนั้นลงมา ก่อนที่จะตายให้พ้นความเดียวดายขอให้ใครคนนั้นมีจริงสักที น่ารักที่สุดเลยครับผม ขอให้ใครคนนั้นได้เข้ามา หยุดความเดียวดายของฉัน
ล้านคนบนโลกแห่งนี้ ให้มีสักคนที่ฉันเฝ้ารอคอยมานานในจินตนาการ
ให้ฉันหาเธอเจอ สักที อยากจะ
ขอ โลกแห่งนี้ ให้มีสักคนที่ฉันเฝ้ารอคอยมานานในจินตนาการ ใครคนที่รักฉันยังมีโปรดเธอฟัง ทำและคิดให้เป็นดังฝัน ส่งใครคนนั้นลงมา ช่วยบอกใครคนนั้นให้มาหยุดความเงียบเหงาในใจ
ดูหน่อยดูรุ่นหน่อย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีชาวราชบุรีทุกคนนะครับ ครับผมพ่อแม่พี่น้องนะฮะทุกคนเลยนะฮะน้องๆทุกคนนะครับน่ารักมากๆเลยนะฮะร้องเพลงพี่กันได้ด้วยนะครับผมก็ ยังอยู่ในช่วงของบรรยากาศตรุษจีนนะครับวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของพี่แล้วนะครับยังไงก็ขอซินเจียยุอีซินนี่หัวใช้ทุกคนนะครับขอให้ทุกคนนะฮะร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆกันทุกคนเลยนะครับผม อ่ะก็ถามว่า หลายคนถามว่าตัวกันเนี่ยมีเชื้อสายจีนหรือเปล่านะครับผม แน่นอนครับบ่งบอกด้วยหน้าตาอยู่แล้วครับ ครับผม คือ หน้าเนี่ยไม่มีเชื้อสายเลย แต่ว่าจริงๆแล้วมีเชื้อสายอยู่นิดหนึ่งครับผมก็ที่บ้านก็ว่าอยู่เหมือนกันนะครับผม ครับครับ ดีใจมากๆนะครับที่วันนี้ได้มีโอกาสมาราชบุรีนะครับแล้วก็วันนี้เตรียมเพลงมาฝากหลายเพลงเลยครับ พ่อแม่พี่น้องที่กำลังเดินซื้อของอยู่นะครับผมถ้าเพลงเพราะหยุดฟังได้นะฮะ ครับผมถ้าเพลงไม่เพราะซื้อต่อไป อ่ะ เพลงต่อไปครับเป็นเพลงที่กันนะครับผมได้มีโอกาสร้องประกอบละครเรื่องหนึ่งครับ นะครับเพลงนี้ เชื่อว่าทุกคนน่าจะเคยได้ฟังกันครับผมรักเธอนิรันดร์ครับ
เขาบอกตะโหนไปไล่เด็กๆนั่งอ่ะ เด็กเด็กจะเตะตะโหนเอาที่ ฟังอ่ะ
แม้ว่าเราจะไกลห่างกัน แต่ในใจนั้น เรา คิดถึงกันเสมอ จะนานแค่ไหน ที่ในวันนี้ ทุกวินาทีฉันยังคอยเฝ้า ฉันเฝ้ารอดาวเสมอ ยังเห็นเธอส่งสายตาหากันเรื่อยไป ฟ้าอาจจะพรากให้เราจากกัน แต่ไม่มีวัน พรากเธอนั้นจากใจฉันได้ ฉันจะอยู่ เพื่อรักเธอ ตลอดไป แม้สิ้นลมหายใจ รักเธอนิรันดร์ ช่วยกันร้องต่อ จะนานแค่ไหน ที่ในวันนี้ ทุกวินาทีฉันยังคอยเฝ้า รอคอยเธอ ฉัน เฝ้ามองดวงดาวเสมอ ยังเห็นเธอส่งสายตาหากันเรื่อยไปช่วยกัน ฟ้าอาจจะพรากให้เราจากกัน แต่ไม่มีวัน พรากเธอนั้นจากใจฉันได้ ฉันจะอยู่ เพื่อรักเธอตลอดไป แม้สิ้นลมหายใจ รักเธอนิรันดร์ ฉันจะอยู่ เพื่อรักเธอตลอดไป แม้สิ้นลมหายใจ รักเธอ
ขอบคุณมากๆนะครับผม